ว่าการที่ยูเนสโกประกาศให้ประเทศไทย ให้ เมืองศรีเทพโบราณศรีเทพเนี่ยเป็นมรดกโลก World Heritage เนี่ยนะครับ ผมก็นึกอะไรขึ้นมาที่ผมคิดว่าคนทั่วไปคงไม่ได้นึกนะมันไงก็ไม่รู้มันนึกไปติดกับเรื่องการที่สสจะไปดูงานที่สิงคโปร์ คือการที่ในประเทศไทยเนี่ยมีมรดกโลก ทั้งประเทศเนี่ยถึงเจ็ดแห่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมสี่แห่ง บ้านเชียงอุดรสุโขทัยอยุธยาแล้วก็ หลังสุดนี่คือเมืองศรีเทพ มันแสดงอะไรรู้ไหมครับ มันแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็นชาติ อารยะ บรรพบุรุษของเราเนี่ยมีความรู้ความสามารถมีเทคโนโลยีสามารถสร้าง ศิลปกรรมสถาปัตยกรรมจนกระทั่งมนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยยอมรับว่า ยอดเยี่ยมงดงามจึงช่วยกันดูแลให้เป็นมรดกโลก แล้วมันก็เกิดคำถามในใจว่าในเมื่อเราเป็นเมืองอารยะเนี่ยเราจะไปดูงานที่สิงคโปร์ทำไม สิงคโปร์เนี่ยไม่มีมรดกโลกแม้แต่แห่งเดียวครับและเขาอยากได้มาก แต่เขาเขาไม่มีอะฮะ นี่ก็ เป็นความคิดอะไรของผมไปนะครับ เอ่อ เมืองโบราณศรีเทพเนี่ยอยู่จังหวัดของคุณนศใช่ไหมครับเพชรบูรณ์
จังหวัดของผมด้วยครับพี่ดำรง
ครับก็น่าจะมีใครมาอธิบายอะไรให้ได้ชัดเจนคือถ้าเผื่อพูดถึง นครประวัติศาสตร์มรดกโลกอยุธยาเนี่ยผมก็พอพูดได้ ไม่ถึงกับชัดเจนแต่ว่าพอพูดได้แต่พอมาเมืองศรีเทพโบราณศรีเทพเนี่ยเมืองโบราณศรีเทพเนี่ย ผมไม่ค่อยรู้อะไรเลยครับ
ครับ ผมวิ่งเล่นมาตั้งแต่เด็กเลยครับพี่
อ๋อเหรอคุณโน้ต
มันเป็น โอ้
ตอนที่คุณโน้ต
คือ
เดิมมันเป็นวิเชียรบุรี
วิ่งวิ่งเล่นศรีเทพนี่สภาพเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง
มันเป็นกอง มันเป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ แล้วก็เป็นกองดินครับพี่ นะครับ เป็นกองดินแล้วก็
มันเป็นภูเขาอ่ะเป็นภูเขา
เออ มันไม่ มันไม่ ไอ้ที่เป็นเอ่อ
มัน มันไม่มีใครเห็นนะคุณนศมันไม่มีใครเห็น
เขาคลังนอกที่ ที่เพิ่ง ป เปิดตัวออกมาเนี่ย ที่เหมือนพีระมิดในแถวอเมริกาใต้เนี่ยนะ คือผมก็ตกใจนะว่า โอ้โฮ เมื่อก่อนเราวิ่ง คืออย่างงี้ เอางี้ เล่าอย่างงี้ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้พี่ใหญ่กรุณาบอกแล้วว่า ศรีเทพเนี่ยเป็นอำเภอไม่ได้ ไม่ได้เก่านะครับ ก็คือแยกออกมาจากอำเภอวิเชียรบุรีนะ วิเชียรบุรีก็คือที่ที่เรา
ไก่ย่างวิเชียร
มีไก่ย่าง <chuckles> เป็นชื่อเนี่ยนะ
เป็นเป็นอำเภอสุดท้ายอ่ะก่อนก่อนที่จะเข้าก่อนที่เข้าเพชรบูรณ์มันจะผ่านวิเชียรบุรีก่อน
โอ้ ตาแป๊ะเนี่ยเป็นคนจีนเนาะ
อ่า
เป็นคนเริ่มต้นนะครับที่ขายไก่ย่างเนี่ย
ใช่
แล้วก็ไก่ย่างที่วิเชียรบุรีเนี่ย ก็เป็นไก่ที่ย่างแบบแห้ง ๆ เนาะ แล้วก็
อืม
น้ำจิ้มเนี่ยมีสูตรพิเศษก็คือว่า
เดี๋ยวคุณโน้ตโน้ตคุณโน้ตอย่าแวะวิเชียรบุรีเราพูด
นี่เดี๋ยว
<laughs>
เทพอยู่คุณโน้ตพาแวะอีกแล้ว
โอ้โฮ มันต้องมี
โนตโนต
มีที่มาก่อนสิ
ขายของหน่อยขายของหน่อยขายของหน่อย
กระเพาะนดลำไส้นดก็ไม่ค่อยจะดียังมาพูดเรื่องของกินอีกเดี๋ยวกระดูกไก่ทิ่มกระเพาะเอาหรอก
แต่
นะครับ
เดี๋ยวคนไม่รู้ที่มา คือวิเชียรบุรีเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเดิมทีมันมี เออเป็นเป็นสามแยกอะเนาะแล้วก็เป็นอำเภอใหญ่นะครับแต่ว่า
อ่าใช่ใช่
อำเภอที่เข้าไปข้างในเนี่ยมันมีเอ่อต้องเข้าไปเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้าไปนะจากจากถนนใหญ่เนี่ยแต่ว่าตรงเนี้ยเอ่อไก่ย่างตัวเนี้ยมัน ขายแล้วก็มันอร่อยเพราะว่าน้ำจิ้มเขาใส่มะขามเปียกครับนะฮะตอนหลังครับเอ่อพอ
อ่านี่นี่นี่เคล็ดลับเคล็ดลับ
<laughs> ตอนหลังเนี่ยป้าแป๊ะก็ขายแต่ว่าคนอื่นก็มาขายเป็นร้อยร้อยร้านเลยเนาะแต่ว่าร้านดั้งเดิมเนี่ยก็ก็ยังอยู่นะแต่ว่าก็ก็ออกมาเปิดข้างนอกละ ส่วนอำเภอศรีเทพเนี่ยนะครับ เอ่อแยกออกมาจากวิเชียรบุรีโดยที่เราเนี่ยนะครับขับรถจากกรุงเทพนะครับเราจะออกไปทาง เขาเรียกอะไรดีอ่ะเอ่อ อำเภอพุแคจังหวัดสระบุรีเนาะแล้วก็วิ่งตรงไปเอ่อผ่าน ตัวลพบุรีนะไม่ได้ตัวจังหวัดเนี่ยออกขวาไปทางชัยบาดาล พอผ่านชัยบาดาลเนี่ยนะครับข้ามเขต ชัยบาดาลก็จะเป็นอำเภอศรีเทพนะซึ่งถือว่าเป็นอำเภอแรกของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เป็น
ใช่ใช่
เพชรบูรณ์เนี่ยมันมันจังหวัดที่ยาวนะครับเราเข้าศรีเทพเนี่ยนะครับ ขับรถตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเนี่ยกว่าจะถึงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เนาะแล้วออกจากอำเภอเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ วิ่งขึ้นไปเหนือสุดเนี่ยนะครับไปติดจังหวัดเลยนะครับต้องใช้เวลาอีกตั้ง สองถึงสาม ชั่วโมงเพราะฉะนั้น เอ่อผมว่าเราคล้ายๆ ประจวบคีรีขันธ์นะที่แบบจังหวัดยาวใช่ไหมพี่ใหญ่ เข้าอำเภอแรกออกอำเภอสุดท้ายเนี่ยต้องมี
ใช่ใช่ลากยาว
สามสี่ ชั่วโมง <laughs> โอเค
คือสี
คือคือบนบนบนสุดนี่เป็นลมเก่าล่างสุดนี่เป็นวิเชียรบุรีอ่า
ลมเก่าใช่ไหม อ่าลมเก่า
ล่างสุดเป็นวิเชียรบุรีครับตอนนี้ก็เป็นศรีเทพ
คราวนี้
สีเทพเนี่ยมัน
ศรีเทพเนี่ยเป็นอำเภอแรกนะครับที่เข้าไปในตัวจังหวัด
ครับ ครับ
แล้วก็ถือว่าคนศรีเทพเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ค่อยเข้ามาเพชรบูรณ์เท่าไหร่นะเวลาไปซื้อของซื้อของเนี่ยก็ไป
ก็ไปสระบุรี
ที่ สระบุรีบ้างไปลพบุรีบ้างไปชัยบาดาลบ้างเนี่ยนะครับไป
อ่าใกล้กว่าใกล้กว่าเยอะเออ
เออเพราะมันใกล้ใกล้กว่าเยอะเพราะฉะนั้นถ้าจะไปเที่ยวศรีเทพเนี่ยผมว่าใกล้นะ สองชั่วโมงนิดหน่อยเนี่ยออกจากสระบุรี
ใช่
ห่างจากกรุงเทพสักกี่กิโลเมตรครับ
แค่อีกชั่วโมงเดียว กี่กิโลพี่ใหญ่
เออ
เอ่อสองร้อยแล้วกันเนาะได้ไหม
ไม่
สองร้อยกิโลครับ
เออบวกอ่าประมาณประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
แหมพึ่งข้อมูลอะไรจากคนศรีเทพกับคนเพชรบูรณ์ไม่ได้เลย
<laughs> อ่ะงั้นเล่าต่อคราวนี้เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราก็เห็น ไอ้พระปงพระปางเนี่ยเราว่าเราเป็นเด็กๆเนี่ยไปวิ่งเล่นไป คือมันเข้าไปได้ข้างในมีอะไรอย่างเงี้ยมีเอ่อหลักฐานมีอะไรเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะทำไมทำไมมันอยู่ๆมันก็มีเมืองที่มันโผล่ขึ้นมากลางป่ากลางดงขึ้นมาได้เนาะแล้วก็มีพระปรางเนี่ย รู้สึกว่าจะขุดค้นก่อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย นะฮะโดยคณะ โบราณคดีจากกรมศิลปากรเนี่ยแหละครับไปขุดค้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นหมู่บ้านไปแล้วนะครับ ส่วน ของเมืองศรีเทพเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นสองส่วนใหญ่นะครับซึ่งส่วนแรกเนี่ยที่เราขุดค้นเนี่ยก็หมู่บ้านชาวบ้านเข้าไปอยู่แล้วแหละเอาเป็นว่าเหมือนเหมือนคล้ายๆอยุธยาครับก็คือว่า หินอิฐอะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นโบราณวัตถุทั้งหลายเนี่ยชาวบ้านก็เอามาต้มเอาผมผมเห็นทันนะว่าเขาเอามาทำเป็นสามขาเอาไว้ต้มอาหารกินเนี่ยเอาไปทำไก่ทำอะไรที่แบบว่าก็ชาวก็อยู่ชาวบ้านก็อยู่ไปเหมือนกำแพงเหมือนอะไรที่ถล่มลงมาเขาก็เอาหินมาใช้อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับส่วนเขาข้างนอกเนี่ยจะออกไปจากตัวปราสาทปรางสีเทพผมว่าน่าจะเกือบกิโลนะพี่ใหญ่ใช่ไหมหรือสองโลวะ
อืม คน ใช่ ๆ ๆ อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน
ไกลนะ
ใช่
แต่เราไม่ค่อยไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมเรามองอะไรไม่เห็นเลยฮะสมัยที่ผมเด็กๆเนี่ยคือว่ามันเขาบอกว่าเนี่ยมีแหล่งเขาขุดไปได้หนึ่งด้านเนี่ยพอขุดไปด้านหนึ่งเนี่ยที่เป็นรูปที่เป็นเอ่อคนที่ตัวอ้วนๆแล้วมันแบกแบกอะไรอ่ะเขาพระสุเมนอยู่อะใช่ป่ะเขาเรียกตัวอะไรพี่ <laughs> ใช่ไหมอยู่พี่โรมว่าผมอีกแล้วเนี่ย
เออ
คล้ายๆแบบเอ่อเป็นเป็นรูปสลักนะที่เป็นแบบเอ่อคล้ายๆเอ่อมณโฑนั่งแท่นแต่อันนี้ไม่ไม่ไม่เป็นมณโฑนะเป็นคนอ้วนๆหน้าบานๆ <laughs> ตัวอะไรอ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบฝรั่งก็เรียกกากอยแล้วกันคล้ายๆกากอยเนี่ยนะเขาก็เปิดอยู่ฝั่งหนึ่งนะพี่แล้วไอ้ที่เหลือของฝั่งเขาเนี่ยก็ยังไม่เปิดนะคราวนี้อันนั้นคือสมัยเด็กๆที่ผมไปวิ่งเล่นเนี่ยก็คือว่ามันไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรทั้งนั้นชาวบ้านก็อยู่กันไปนะฮะแล้วก็เราทราบว่าสิ่งที่เราขอขึ้นเป็นมรดกโลกในพื้นที่เนี่ยเราได้มีการขุดค้นไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่ใหญ่ตอนนี้
ผมผม คุณโน้ต ผมเชื่อว่ามัน มันมีอีกนะ
มีอีก
มันมีอีก
มีอีก
คือ คือเงี้ย เพิ่ม เพิ่มเติมที่โน้ตเล่าให้ฟัง พี่บลงฮะ สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นภูเขาอะ เอา เอาต้องบอกว่าเราเห็นภาพภูเขาเตี้ยๆ เหมือนกับภูเขาที่อยู่กลางทุ่งอะ
เนินน่ะ เออเนินน่ะ
ภูเขาอยู่กลางทุ่ง ซึ่ง ซึ่งสมัยก่อนก็ไม่มีใครสนใจ ก็มีต้นไม้ ต้นไม้ขึ้นบนภูเขานะ ปกคลุม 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 แล้วอยู่วันดีคืนดีเนี่ย กรมศิลปากรก็มาเห็น เอ่อ เศษหิน เศษหินที่มันเป็นศิลาแลงอะ เขาก็สงสัย เอ๊ะ มันมีหินพวกศิลาแลงอย่างนี้ได้ไง ถ้าหินศิลาแลงก็ต้องมีอย่างน้อยเป็นหลักหลายร้อยปี เป็นพันปี มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า เอ๊ะ ภูเขาลูกเนี้ย มันไม่น่าใช่แล้ว มันต้องมีอะไรบางอย่าง ค่อยๆขุดขุด
ลำลูกกา
ขุด จนกระทั่งเจอครับ ครับ แบบนี้ครับ
แล้วก็สีเทพครับมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือว่าทราบไหมว่าสีเทพเป็นแหล่งขุดเจาะน้ำมันนะสีเทพมีน้ำมันนะครับ
น้ำตาลด้วย
โอ้มีน้ำมันแล้ว
มีมี มีโรงงานน้ำตาลด้วย
โอ้ใหญ่เลยโรงโรงงานน้ำตาลสีเทพเป็นโรงงานน้ำตาลใหญ่อันดับ
<chuckles> เริ่มเลยครับ
มะขามล่ะมะขามมีไหม
ต้นๆของประเทศไทย มะขามไม่มีครับ
มะขามต้องลมสักฮะ ที่ที่ลงมะขามต้องลมสัก
เออพี่ พี่ล้อพี่ล้อคุณธนิตให้ข้อมูลว่ากรุงเทพถึงเพชรบูรณ์ประมาณสามร้อยหกสิบกิโลเมตร
จ๋า อ่าถ้าผมจะไป
อุ้ย ไม่ถึงมั้ง
เยอะขนาดนั้นเหรอ
สอง สอง
ไม่ถึงเพชรบูรณ์ไง
สองร้อยกิโลฮะประมาณสองร้อยกิโลเอง
ถ้าถึงสีเทพมันไม่ถึงเมื่อกี้เราให้
อ๋อศรีเทพ
ครับครับถ้า
ฟังแล้วไง
ถึงก่อนถูกปะเดินทางไป
ถึงเพชรบูรณ์สามร้อย ครับ
ถึงสีเทพก่อนเยอะ
เพชรบูรณ์ศรีเทพถึงก่อน
แล้วถ้า ถ้าผมจะไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยมีที่พักไหม
เออ
ไม่มีพี่เลาะอันเนี้ยเป็นเป็นปัญหา
ศรีเทพไม่ค่อยมีเนาะ
ป้าเคยส่งคนไป
เออ
survey มาละเขาบอกว่าปัญหาคือตอนเนี้ยยังไม่มีที่พัก
มันยังไม่บูมฮะพี่ดำรง
ใช่มันเพิ่งเริ่มแต่ตอนเนี้ย
แล้วก็
เออค่ะเชิญค่ะ
จะจะถามนดว่าที่ว่าเคยไปวิ่งเล่นน่ะแล้วนดมีที่ดินอยู่ใกล้ๆไอ้นิวเคลียสของศรีเทพไหม
ตอนนี้มัน
คือศรีเทพเนี่ยเนื้อที่มัน สี่จุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรห่างจากแม่น้ำป่าสัก สี่ กิโลเมตรนะครับคนที่ให้ความสนใจศรีเทพมาในสมัยโบราณคือกรมพระยาดำรงราชานุภาพสมัยที่ทรงดำรงตำแหน่ง ดูแลมหาดไทยเนี่ยนะฮะท่านก็ ลงไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยและท่านไปค้นหาเลยครับ จนกระทั่งเจอเมืองศรีเทพเนี่ยฮะ
ยังไม่มีครับก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะแล้วก็แบบเพิ่งเพิ่ง
เอ๊ะ นดนด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
เพิ่งประกาศอำเภอด้วย
สักครู่ค่ะสักครู่ข้อมูลเรื่องศรีเทพจากผู้ฟัง ClubHouse นะคะสองท่านค่ะเอ่อบอกว่าจากกทมไปถึงอุทยานศรีเทพสองร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรค่ะ
แอบ
ใช่แล้วถูก
ใช่
ใช้เวลา
ต้องครับ
แล้วก็เอาเป็นว่าใกล้ๆห่างสัก
ขับรถประมาณสาม
ถูกต้องเลย
สิบยี่สิบกิโลนี่มีที่พักไหม
มีสิครับมีครับ
มีมีมีแต่ไม่ค่อยยังไม่ค่อยดีคุณโนต
จริง จริงๆไปพักแถวไอ้นี่ก็ได้นะเอ่อตรงตรงสระบุรีอ่ะไม่ใช่สระบุรีผู้ผิดลพบุรีอ่ะตรงชัยบาดาลตรงอะไรเงี้ยผมว่ามี มีรีสอร์ทมีสนามกอล์ฟใช่ไหม
ชัยบาดาลมี คุณนศชัยบาดาลมี
เดี๋ยวก่อนครับ
เออชัยบาดาลมี ห่างไปสักยี่สิบกว่าโลเอง
อ่าห่างจากตัวจังหวัดเท่าไหร่ห่างจากตัวจังหวัดกี่กิโลครับ
ร้อยกว่าโลครับพี่
ร้อยยี่สิบกิโลฮะร้อยยี่สิบสองโลฮะ
โอ้โห ถ้าจะไปนอนที่ตัวจังหวัดแล้วขับรถมาศรีเทพไม่
ไม่ได้ ไม่สะดวก
ไม่ ไม่สะดวกฟังไม่ขึ้นเลย
เหรอ คุณคริสตัลชวนว่าครั้งหน้าเราจัดทัวร์ไปศรีเทพไหมคะ
อ่าได้ได้ได้แต่
เออ
การจัดทัวร์เนี่ยนะมันต้องดูที่พักครับที่พัก
ไม่อีกแล้วเหรอ
เออ
ร้านอาหารครับ
เออ
ชัยชัยบาดาลฮะผมได้ให้พักที่ชัยบาดาล
เอ่อ
ไปนอนเขาค้อแล้วกันนะ
ขออนุญาต
เขาค้อไกลสิ
ก็ขอไกลนะโนต
ขออนุญาตเติมหน่อยนะครับ
นี่มันก็
<laughs>
คือ
เข้ามาในสมองผมเลยจัดไปอยุธยาก็จะกินกุ้งกันกุ้งกุ้งกุ้งเผาเพราะฉะนั้นจัดไปศรีเทพนี่สบายมาก
อืม
ไก่ย่างครับ
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
เออ
<laughs>
ขออนุญาตเติมหน่อยนะครับ คือ
ครับ
ศรีเทพเนี่ยเป็น เมืองโบราณขนาดใหญ่นะครับ มีหลักฐานว่ามีการอยู่อาศัยมาตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์ตอนปลายนะครับ และรุ่งเรืองมากสมัยธราวดีราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า นะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยกรมศิลปากรได้ทำโครงการเพื่อจัดตั้งเมืองโบราณศรีเทพ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ได้จนได้เสนอชื่อเป็นรายชื่อบัญชีมรดกโลกเบื้องต้นสำหรับ ศรีเทพเนี่ยเป็นเอ่อ มรดกทางวัฒนธรรมอันดับอันดับ สี่ของประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ เป็นแหล่งมรดกโลกอันดับเจ็ดของประเทศไทยนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับยัง คือเมืองศรีเทพเนี่ยมี มีพื้นที่ประมาณ แปดจุดหกหก ตารางกิโลเมตรนะครับมีโบราณสถานอยู่สามแห่งคือ หนึ่งเมืองโบราณศรีเทพนะครับ ที่มีความสำคัญมากในสมัยธราวดีนะครับมีการติดต่อ ความเชื่อมโยงทางศาสนาทั้งแบบ พุทธศาสนาแบบเถรวาทและมหายานและศาสนาอินดูนะครับโดยมีโบราณสถานสำคัญได้แก่ปรางศรีเทพปรางสองพี่น้อง และเขาคังใน เขาคังในนะครับสองโบราณสถานเขาคังนอก สร้างราวพุทธศตวรรษที่สิบสี่นะครับเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่และมี องค์ประกอบทางศิลปกรรมที่สมบูรณ์ที่สุดทางวัฒนธรรมธราวดีครับส่วนอันสามครับเป็นคือ โบราณสถาน ถ้ำเขา ถม มอรัตนะครับเป็นสัตว์
ถมอรัฐครับ
อาสมอรัตครับผมเป็นศาสนสถานประเภทถ้ำเพียงแห่งเดียวในสมัยธราวดีที่สะท้อนถึง
เขาถมอรัฐครับ
คติความเชื่อทางพุทธมหายานครับผม
เราเชื่อว่า
ปัจจุบันนะครับประเทศไทยมีมรดกอยู่
เมืองศรี ครับ
มรดกเจ็ดแห่งคือมรดกโลกทางวัฒนธรรมสี่แห่งคือเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยเมือง และเมืองบริวารนะครับ ได้เมื่อปีสองห้าสามสี่นะครับนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาได้ปีสองห้าสามสี่นะครับ แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงปีสองห้าสามห้า
บ้านเชียงอุดรธานี
ครับเมืองโบราณศรีเทพล่าสุดคือสองห้าหกหกครับผมและมรดกทางธรรมชาติสามแห่งคือเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
ห้วยขาแข้ง
ห้วยขาแข้งนะครับปีสองห้าสามสี่นะครับกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ปีสองห้าสี่แปดและ กลุ่มป่าแก่งกระจานนะครับปีสองห้าหกสี่ครับพี่หลงครับ
แก่งกระจาน ครับผมครับสองห้าหกหกเราก็ได้เมืองศรีเทพมาก็ผมก็ยังย้ำว่า เราลองคิดดูซิว่าเนี่ยมันของเราเนี่ยบรรพบุรุษเราเนี่ยช่างเป็นชาติอารยะจริงๆเลยนะครับ เอ่อ ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้อย่างหนึ่งนะผมเคยเล่าแล้วว่าผมเนี่ยเวลาไปขับรถไปทางเหนือนะครับ ถ้าถึงพิษณุโลกเมื่อไหร่เนี่ย นายดำรงพุทธานมุสลิมคนนี้ขอไปที่วัดที่มี ประดิษฐานพระพุทธชินราช
อ๋อวัดพระศรีมหาธาตุ
คือ ครับคือพระพุทธชินราชเนี่ยมีพุทธลักษณะที่งดงามมาก สวยมากผมต้องขอไปดูก็เข้าไปในโบสถ์ก็ไปไปไปยืนดูและในความงดงามที่ว่าเป็นพระพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในประเทศไทย มีเรื่องเล่ากันว่าอาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยที่มาจากอิตาลีใหม่ๆเนี่ย ท่านก็มาดูพระพุทธชินราช และท่านก็ลำพึงลำพันกับคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆท่านว่า เอ๊ะแล้วเราจะมาสอนอะไรคนไทยเขาเนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาสามารถสร้างงานศิลป์ได้งดงามอย่างนี้ ขนาด
อืม
ขนาดอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับปรมาจารย์ใหญ่บิดาแห่งวงการศิลปะของไทยเนี่ยท่านยังยอมรับเลยและท่านพูดออกมาจากปากเลยว่าเอ๊ะ สงสัยว่า <laughs> ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเอ๊ะกูจะมาสอนอะไรเขาเนี่ย คนโบราณของของไทยเนี่ยเขามีเขาเก่งในการทำงานศิลปะเลยผมก็เลยย้ำว่าเราเป็นชาติอารยะนะครับ
<chuckles>
เราก็ ทำไมต้องไปดูงานที่สิงคโปร์